เฮ้ยตาแจ้ววันนี้ไปไหนวะ
เฮ้ยเพื่อนวันนี้เราจะไปตลาดไปด้วยกันไหม
ไปกี่โมงวะ
ไปตอนนี้เลยเพื่อน
ไปไหนหมวกกันน็อกมึงวะ
เฮ้ยหมวกกันน็อกเพื่อนเราไม่ใส่หรอกเพื่อนเราคือสิงห์นักบิดรู้จักเปล่า
เดี๋ยวนี้ใครๆก็ใส่หมวกกันน็อกกันทั้งนั้นแหละเพราะใส่แล้วปลอดภัยไร้กังวลเยียบ บอกเลยใช่ไหมว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็ใส่หมวกกันน็อกกันทั้งนั้นแหละเพราะใส่แล้วปลอดภัยไร้กังวล
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำยังไงฟังไว้นะเด็กหัวดี
พี่หัวดีก็ไม่ใช่ใครตัวผมนี่ไงคือหมวกกันน็อกรถชนกระเด็นหัวกระแทกหัวลูกหัวแตกใส่หมวกกันน็อกรถราวิ่งกันมากมายจะใกล้จะไกลไว้ใจไม่ได้หรอกพี่หัวดีน้องต้องมีไว้อย่างอนาคตไกลไปใส่หมวกกันน็อก
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี
ใส่หมวกกันน็อกก๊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 อกก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็กหัวดี